สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับมีรถสไตล์คูเป้มานำเสนอกันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นี่เองนะครับผมเป็นเจ้าตัว Toyota C-HR คันนี้เลยนะครับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะออปชั่นถือว่าจัดมาให้แบบเต็มๆถือว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็เถอะนะตัวนี้จะเป็นตัว 1.8 Entry ปี 2018 นะฮะเลขไมล์ประมาณแสนโล ราคา 469,000 บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะฮะได้รถสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะฮะช่วงล่างอิสระปีกนกนุ่มนะครับผมแล้วก็ตัวถังยกสูงขึ้นมานะครับผมทำให้ สามารถลุยกับ อาจจะมีแบบน้ำท่วมได้เล็กน้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยสวยงามมากเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานไม่ได้กลับสีเปลี่ยนสีใดๆมานะครับสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ 8,000 นะฮะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานถือว่าตอนนี้คุ้มนะฮะน่าใช้มากครับผมออปชั่นเนี่ยก็ถือว่า จัดมาให้แบบล้นๆเลยนะถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะตัวนี้เป็นตัวเบนซินเครื่องยนต์น้ำมันล้วน 1.8 ลิตรนะครับผมด้านหน้าเขามีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะฮะด้านหน้ามีเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะฮะซุ้มล้อตกแต่งสไตล์ SUV แบบนี้นะครับล้อแม็กเดิมๆโรงงานขอบ 17 นิ้วได้ระบบดิสเบรก4ล้อนะฮะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับดูเส้นสายต่างๆยังคมยังสวยไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มนะฮะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยเป็นขาวมุกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ความปลอดภัยได้ดิสเบรก4ล้อส่วนตัวยางเนี่ย เป็นยางปี 22 เสื่อมสภาพไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะฮะด้านหลังเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์อีกทั้งหมดนะ4จุดนะฮะกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยนะฮะที่คือบอดี้เดิมๆเลยนะครับรถมีการล้างน้ำเปล่ามาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมพอดีตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่อยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพอยู่เลยนำมาจอดไว้อยู่ที่โกดัง3นะฮะหรือว่าเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่กับโกดังที่เก็บรถที่ลูกค้าจองแล้วนะครับจะอยู่โซนนี้หมดเลยนะฮะนี่ให้ดูเลยนะครับมีรถให้เลือกมากมายแบบนี้เลยนะครับรถเข้าใหม่แล้วก็รถที่ลูกค้าจองแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวมาลงรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่ด้านหน้าดีไซน์ตัวรถของเขานะฮะค่อนข้างจะดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะครับผมไฟหน้าได้เป็นไฟชุดโปรเจคเตอร์นะครับผมนะครับสภาพโคมไฟยังใสยังสวยเลยนะมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะฮะ built-in อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ด้านหน้าเซ็นเซอร์มีทั้งหมด 4 จุดนะฮะมีตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายอีกอย่างละ2จุดนะครับผมนี่ครับ นี่ครับมีตรงนี้ตรงนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะฮะสภาพใสๆสวยๆ ฝากระโปรงเส้นสายเหลี่ยมสันคมสวยมากครับผมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม นะฮะสี เคาะไปใสๆบางๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าไปทำสีมาครับ ส่วนตัวกระจกด้านหน้าเป็นกระจกเดิมแท้ของทาง Toyota ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับต้องบอกไว้ก่อนรถที่ร้านเราเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเลยนะครับถ้ารถไปชนหนักไปอุบัติเหตุมาเนี่ยที่ร้านไม่ได้รับเข้ามานะครับต้องบอกไว้ก่อนพี่ๆซื้อไปมั่นใจได้ครับรถทุกคันนะฮะเราคัดสวยแล้วก็ต้องเป็นเกรด A ที่ไม่ได้ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแต่ว่าเรื่องร่องรอยเล็กๆน้อยๆตามผิวพรรณตัวรถเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะอันนี้เราจะมาเก็บงานสีเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะฮะก็คือ พูดแบบ ตามตรงเลยนะฮะตรงไปตรงมาไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะครับผม นะต้องบอกได้เลยว่าคันนี้ถือว่าคุ้มมากนะได้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ผมว่าออปชั่นทุกอย่างมันค่อนข้างจะเพียงพอต่อการใช้งานถือว่าล้นด้วยซ้ำไปนะฮะเนี่ยดูลงรายละเอียดตัวล้อแม็กเนี่ยก็ถ้าไม่มีริ้วรอยนะครับผมเจ้าของเดิมก็ถือว่าขับได้ค่อนข้างดีนะฮะไม่มีรอยเบียดมา ซุ้มล้อเดิมๆนะฮะ mark สีตัวโช้คอยู่ครบ ไม่ได้มีรอยแกะไขไม่ได้มีรอยแกะซ่อมครับ กระจกมองข้างเนี่ยตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวเขาปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถกระจกเนี่ยจะพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติครับ เนี่ยตรงนี้ก็ตกแต่งมาแบบสไตล์ SUV เลยนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะตัวรถ ground clearance นะฮะมันค่อนข้างจะสูงขึ้น เวลาแบบว่าเดินทางน้ำท่วมอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ ลุยได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะอาจจะไม่เท่าพวกรถกระบะก็เถอะนะแต่ว่าการลุยก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น เพดานสวยนะสีสวยไม่ได้มีการพลิกคว่ำหรือว่ากลับหัวมาสีเดิมมีเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอันนี้คือเสาอากาศเดิมๆของเขาเลยนะครับมีให้แบบนี้เลย มาดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับภายในเนี่ย จะได้เป็นลักษณะโทนสีดำ นะแบบนี้ เบาะผ้าสีดำสภาพตึงแน่นนะฮะไม่มีฉีกไม่มีขาดข้อดีของเบาะผ้าคือมันไม่อมความร้อนนะครับนี่ฮะ เบาะยังสวย จะเป็นเบาะผ้าลักษณะสีดำแซมด้วยสีน้ำตาลเล็กๆน้อยๆนะครับผม คอนโซลก็สีดำสนิทครับไม่มีซีดไม่มีจางนะฮะก็ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ค่อนข้างดีนะฮะไม่ได้เอารถไปจอดตากแดดทิ้งไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยของเขาเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูตรงพวงมาลัยนะฮะสภาพสวยๆ ไม่มีร่องไม่มีร่อนตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วน ตัวนี้ก็สามารถปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ครับ มี cruise control ให้อยู่ตรงนี้ ส่วนซ้ายมือเนี่ยรับสายวางสายปรับเครื่องเสียงได้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นขนาด 1,800 ซีซีนะฮะก็ถือว่า พละกำลังค่อนข้างเหลือล้นนะเดินทางไกลก็สบายเลยครับเครื่อง 1,800 เนี่ยเหลือๆเลยนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ประมาณแสนต้น 110,000 กว่ากิโลเมตร เดี๋ยวขออนุญาตหรี่เสียงนิดนึง นะโอเค นะได้ในส่วนของตัวจอกลาง จอกลางตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องถอยให้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยจะมีเส้นสายการกะระยะให้นะฮะส่วนตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระนะฮะสามารถ ปรับอุณหภูมิซ้ายอุณหภูมิหนึ่งขวาอุณหภูมิหนึ่งได้ครับ มีที่วางแก้ว1ใบตรงนี้นะฮะเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ สามารถปัดเข้าหาตัว ตัวนี้ปรับได้7 สปีด มาพร้อมตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮมีให้นะครับ ออปชันอย่างที่บอกนะถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่า ถือว่า ล้นๆแน่นอนนะฮะผมว่าออปชันเนี่ยเยอะกว่า Altis ด้วยซ้ำไปนะถ้าเทียบกับตัวเริ่มต้นของ Altis เนี่ย เริ่มต้น Altis ยังไม่มีตัวจอตัวกล้องให้เลยนะครับ นี่ครับแผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำ กระจกของเขาจะได้เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ทั้ง4บานเลยนะครับตรงนี้ก็ปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับสามารถเซตกระจกมองข้างพับเข้ากลางออกอัตโนมัติได้นะครับ ดูตามซอกด้านแก้มเนี่ยฮะดูได้เลยว่า ประตูเดิมนะไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีไม่มีรอยแกะซ่อมหรือว่ารอยแกะเปลี่ยนประตู พวกตามจุดแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆมานะครับ เนี่ยฮะสีเดิมๆไม่มีช้ำไม่มีเยิ้ม สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ ราคาดีมากครับต้องบอกไว้ก่อนคันนี้ถือว่าราคาดีมาก 469,000 จริงๆมันมีอีกคันหนึ่งนะแต่ว่าอีกคันหนึ่งไมล์130,000ผมก็ได้ขออนุญาตหยิบคันนี้มาก่อนเพราะว่าไมล์130,000กับไมล์100,000เนี่ยขายในราคาเท่ากันนะครับก็เลยแนะนำหยิบคันนี้มาก่อนนะฮะใครจองก่อนก็แนะนำคันไมล์น้อยไปก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเพราะว่าราคาเท่ากันครับ มาเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของด้านหลังนะฮะห้องโดยสารกันบ้างประตูเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นสไตล์คูเป้เลยนะครับ ห้องโดยสารต้องบอกไว้ก่อนจริงๆมันก็ไม่ได้แคบครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ข้อ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับแต่ว่านั่งได้สบายอยู่นะฮะเบาะด้านหลังยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดพื้นที่วางขาก็ค่อนข้างเหลือนะครับนี่ฮะ เพดานตัวรถสวยไม่มีรอยเจิมครับ ซอกประตูเดิมๆน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสี นะครับสีเดิมไม่มีเยิ้มเลย แผงประตูสภาพสวยเดิมไม่มีช้ำครับ ตะเข็บเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเนี่ยพวกสติกเกอร์เดิมๆโรงงาน แม็กด้านหลังฝั่งขวานะครับก็ไม่มีรอยเบียดมาสภาพสวยๆเลยนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆนะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีครับ ด้านท้ายไฟเบรกแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อม กระจกด้านหลังก็ยังเป็น part เดิมโรงงานครับไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาครับ มีที่ปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้ามีให้ครบเลยนะครับ นะครับก็รถก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับผม กระเป๋าเดินทางใบใหญ่เก็บได้สบายนะครับถ้าไม่พอก็ถ้าไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ ตัวนี้พับไปได้พับเป็นแบบ 60-40 นะครับพับมือเดียวได้เลย นะครับ ตรงนั้นมันติดต้องเอาเบาะดันเข้าไปข้างหน้าหน่อยนะฮะ มันก็จะได้เป็นแบบราบแบบนี้ก็จะมีเนินขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับไม่มีรอยไขรอยแกะ นะครับ หัวน็อตยังคมยังสวยตะเข็บเดิมอาร์คเดิมโรงงานนะฮะ สำหรับตัวอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเขาจะให้เป็นชุดป่ายางฉุกเฉินไป นะในส่วนของปั๊มลมยังไม่ได้ถูกแกะใช้งานเลยครับ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงตรงนี้ก็อยู่ครบ นะเดี๋ยวมีให้ครบเลยนะครับพวกนี้ นะก่อนส่งรถออกไป ดูได้ครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ก่อนส่งมอบรถออกไปนะจะมีการเช็คสภาพรถกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เช็คในส่วนของเรื่องของเหลวเรื่องแบตเตอรี่ต่างๆนะครับเอาแบบว่าที่สามารถรับรถคันนี้เนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับทางร้านของเราดูแลให้หมดเลยนะครับ ดูตามแผงประตูดูตามซอกต่างๆ แผงประตูของเขาเดิมเลยครับไม่มีช้ำจากการใช้งานหนัก ซอกเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะรอยซ่อม มาร์คสีโรงงานอยู่ครบ นะตรงนี้ก็จริงๆมันต้องดันเบาะด้านหน้าเนี่ยฝั่งผู้โดยสารเนี่ยดันเข้าไปมันจะได้พับได้นะครับ มาดูกันต่อ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถ นะครับสภาพสวยเดิมตะเข็บเดิมสีเดิมไม่มีเยิ้มครับ นะครับสีไม่มีเยิ้มไม่มีรอยทำสี มาร์คสีโรงงานอยู่ครบไม่มีรอยแกะเกา ไม่มีรอยพ่นสี รถรับประกันได้ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ หัวน็อตยังคมยังสวย แผ่นเพจตัวรถก็เดิมๆครับเป็นรถผลิตปี 2018 นะฮะเดือนจูนนี่ก็มิถุนายนปี 2018 นะครับ จดปี 2018 แล้วก็ผลิตปี 2018 เลยสำหรับคันนี้ แม็กหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยนะฮะถ้าไม่มีรอยเบียดใดๆมานะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายเช่นเดียวกัน คือต้องบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงนะฮะเดี๋ยวยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยเพราะว่ายางเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับผม นี่คือสภาพที่แบบว่าแค่ล้างน้ำอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้สปาหรือว่าลงรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับก็ถือว่า สวยใช้ได้เลยนะครับ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะคันนี้นะฮะออปชั่นถือว่ามาแบบครบๆนะถึงว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็เถอะนะครับผม มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับขนาด 1.8 ลิตรไม่เคยผ่านการติดแก๊ส ก็จะเป็นเครื่องเดียวกับตัวที่ใช้ใน Altis นะครับผมก็อย่างที่ทราบกันดีนะเครื่องยนต์มันค่อนข้างจะทนทานอยู่แล้วดูแลรักษาง่ายแล้วก็ไม่จุกจิกไม่งองแงนะครับ ห้องเครื่อง เนี่ยสภาพสวยเลยแต่ต้องบอกไว้ก่อนคันนี้ก็มีการสปามาแล้วเบื้องต้นนะครับ ห้องเครื่องก็เลยสวยๆเพราะว่าเวลาเข้ามาใหม่อาจจะมีรอยคราบฝุ่นไปบ้างนะครับ ห้องเครื่องโดยรวมสภาพสวยมาก ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม เนี่ยโครงสร้างเดิมๆรอยอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆซอกด้านในนะครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะมานะครับเนี่ยฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกแกะซ่อมทำสีปั๊มโตโยต้าชัดเจนว่าเป็นฝากระโปรงเดิมเลย ตามรูระบายความร้อนนะครับยังคมๆสวยๆจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยพ่นสีรอยทำสีไป ส่วนแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับ เนี่ยครับฝากระโปรงเดิม ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขไม่มีรอยซ่อมครับซอกด้านในเช่นเดียวกันครับ สีเดิมๆโรงงานเลยครับไม่มีเยิ้มโช้คเดิมนะครับไม่ได้มีการไปตัดต่อหรือว่านำไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มเติมมานะครับ เนี่ยครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ ส่วนคานหม้อน้ำด้านหน้ามาดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับเขาจะครอบพลาสติกตรงนี้ไว้ นี่ฮะยังตรงยังสวย ไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอแต่อย่างใดเลยนะครับผม นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะที่ผมรีวิวแล้วก็นำเสนอไปนะครับมีถูกใจพี่ๆคนไหนหรือเปล่านะครับถูกใจก็ทักมาได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับผม ราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะ 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 เท่านั้นนะครับผมกับตัว C-HR 1.8 Entry นะครับผมปี 2018 นะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วนนะครับผมนะฮะไปได้ทุกที่แน่นอนเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยนุ่มมากนะครับอิสระปีกนกแล้วก็การยกสูง ground clearance ที่สูงขึ้นนะฮะขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาช่วงฝนตกหรือว่าน้ำขังนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผมสนใจรีบทักมาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้เข้ามาลองขับเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของเพชรยนต์นะครับผมบอยปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ